สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถนะครับกับพี่สามชัยนะครับผมวันนี้นะครับ พี่สามชัยเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับแต่มารับมอบนะครับที่โชว์รูมเลยนะครับ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกของพี่สามชัยหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงติดต่อทางด้านไหน
คือผมเปิดดู ไอ้ ทางโทรศัพท์ที่บ้านนะครับ <laughs> ที่ออกเน็ตมา
YouTube นะครับ
ทาง YouTube ครับ ทีนี้เห็นแต่งรถแล้วถูกใจ
<laughs> ครับผม
ก็เลยมาจากสระบุรีโดยตรงเลย
อ๋อ
<laughs> มาติดต่อ
ครับ ครับครับพี่
ครับผม
ก็คืออย่างพี่ชัยครับผมก็คือว่านะครับผมติดต่อมาปุ๊บนะครับเรื่องทุกอย่างนะครับไม่ได้อะไรเลยผมจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับใช่ไหมครับ
ครับ
เราคือว่ามารับรถอย่างเดียวตามสเปคที่เราต้องการอย่างเดียวนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรมากคือว่าแต่งตามสไตล์คือให้แต่งให้มันสวยนะครับผมคอนเซปต์ที่ผมได้มาก็คือไม่ต้องยุ่งยากกับลูกค้าเลยนะครับใช่ไหมครับพี่ครับก็มารับรถแล้วโอเคไหมครับพี่
ครับผม โอเคมากครับ
<laughs> ก็คือรถของพี่สามชัยครับคันนี้ครับมีการแต่งสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับอยากจะออกรถ Ford นะครับหรืออยากแต่งแบบนี้นะครับสามารถโทรคุยได้นะครับผมคันนี้พี่สามชัยนะออกเงินสดเลยนะครับผมแล้วก็นะครับอยากจะคุยโปรโมชั่นเงื่อนไขยังไงนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการแต่งกันบ้างนะครับผมคันนี้มีแต่งอะไรบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สามชัยครับผม ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XL Plus นะครับผมตัวนี้เป็น XL Plus นะครับ ยกสูงนะครับ แต่แต่งนะครับพิเศษนะครับบางคนอาจจะเห็นที่คลิปผมแล้วนะครับผมเห็นหลายคลิปแล้วนะครับอาจจะมีเปลี่ยนเป็น wide body คันนี้ครับเป็น wide body เช่นเดียวกันนะครับผมและลูกค้านะครับติดต่อทาง YouTube นะครับผมแต่ wide body คันนี้นะครับมีพิเศษจากคันอื่นนะครับที่เห็นกันมานะครับเยอะพอสมควรนะครับผมก็คือนะครับการเปลี่ยนล้อแม็กการอะไรที่เป็นเทรด ต่างๆของลูกค้านะครับให้มันดูเปลี่ยนแปลงนะครับดูเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับที่เราเห็นกันนะครับผมเดี๋ยวนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่ wide body ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับก็คือเป็น Ford Ranger XL Plus นะครับราคานะครับ 749,000 บาท นะครับผมส่วนการตกแต่งนะครับแล้วก็มีตกแต่งให้ฟรีเป็นบางส่วนถ้าค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมนะครับเราจะแจ้งลูกค้าไปนะครับผมพวกชุด wide body การแต่งเนี้ยการแต่งยกสูงยงอะไรพวกเนี้ยนะครับผมบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นเพราะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราแต่งให้ลูกค้านะครับผมก็คือถ้าอยากจะแต่งแบบชุดแต่งสวยๆ wide body นะครับก็ติดต่อนะครับหาเซลล์นะครับหาผมก็ได้นะครับที่มีประสบการณ์ในการแต่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแนะนำการแต่งอย่างงู้นดีไหมอย่างนี้ดีไหมนะครับผมเดี๋ยวมาคันนี้เลยนะครับชุด wide body นะครับ ชุด wide body ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาที่ wide body นะครับตัวนี้นะครับผม จะเป็นชุดที่ตีโป่งล้อนะครับบางทีเอ้ย wide body คืออะไรนะครับผม wide body ตัวนี้นะครับก็คือการตีโป่งนะครับผมตีโป่งที่ให้ มิติของรถเนี่ยครับใหญ่ขึ้นนะครับผมบางทีเราอาจจะเห็นของ Raptor เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ชุด wide body ตัวเนี้ยเราเป็นการตีเหมือนคล้ายๆของ Raptor นะครับผม ก็คือชุด wide body มันมาพร้อมกับนะครับกระจังหน้าด้วยนะครับกระจังหน้าเป็นของทรง Raptor นะครับหรือโครงทรง Raptor F150 นะครับผมเป็นทรงที่เรานิยมกันนะครับเป็นชุดเดียวกันของ wide body นะครับ แล้วมาที่ขยับ wide body แล้วนะครับมาขยับที่ไฟนะครับโคมไฟตัวนี้บ้างนะครับโคมไฟยังเป็นโคมไฟเหมือนเดิมนะครับแต่เรามีเพิ่มเติมคือใส่อะไรเข้าไปนะครับหนึ่งให้ดูชัดๆเลยนะครับแดงนะครับเป็นไฟสีแดงก็คือเป็นลูกแก้วนะครับเราจะเป็น Devil Eye นะครับเป็นหลอดสีแดงให้อันนี้ผมใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับผมเพื่อว่านะครับ ให้ลูกค้ามีความโดดเด่นนะครับด้วยรถสีดำนะครับแล้วก็เป็นตาแดงให้นะครับผมแล้วก็มีไฟวงแหวนนะครับไฟวงแหวนตัวนี้ก็จะเป็นไฟวงแหวนสีขาวนะครับมันจะติดนะครับเวลาเราเปิดไฟสูงไฟอะไรนะครับก็จะติดนะครับผมแต่ตอนนี้เราปิดไว้นะครับ แล้วก็มานะครับที่ไฟนะครับไฟ daytime ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับผมแต่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมมันก็จะวิ่งนะครับเป็นไฟเส้นวิ่งนะครับเวลาไฟเลี้ยวนะครับมากับคีบนะครับคีบไฟมาแต่งนะครับที่เรารู้กันก็คือ3ขีดนะครับผมตัวนี้นะครับโดดเด่นนะครับสวยงามนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมที่เราแต่งได้มาตรฐานแล้วก็เราก็ เป็น หาช่างที่มืออาชีพนะครับแล้วก็มืออาชีพในการตกแต่งอยู่แล้วนะครับเซลล์ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับส่วนชุดไฟตัว U นะครับเป็นไฟ daytime ตัวนี้ก็จะ มันมากับชุด Spider อยู่แล้วนะครับเป็นตัว U นะครับโดดเด่นนะครับยามค่ำคืนด้วยนะครับกลางวันด้วยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับผมของ XL Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แต่เราก็เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับให้ดูมีราคามีค่ามากขึ้นนะครับเพราะว่ารุ่นXL Plus เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวมาที่ล้อแม็กกันบ้างนะครับผมอ๋อลืมไปนะครับไปล้อแม็กซะแล้วในว่าด้านหน้านะครับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับผมส่วนสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับผมจะเป็นทรงแรดนะครับตอนที่รู้กันเนี่ยทำไมต้องเรียกทรงแรดนะครับก็เป็นรูปแรดนะครับแต่สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับจะเป็นสีนะครับสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับเพราะสีดำเงาเนี่ยเข้ากับตัวรถนะครับแล้วก็ตัดเฉดสีกับสีดำด้านนะครับให้ดูดีมิตินะครับมิติมากขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับตัวนี้เป็นทรงที่ ทรงยอดนิยมนะครับถ้าติด wide body ทรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ต่อมานะครับส่วนล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กลายมาเวลนะครับผมแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราอยากได้ความโดดเด่นนะครับผมก็เลยนะครับทำเป็นสีแดงนะครับเป็นตัดสีแดงนะครับปกติที่เห็นบางๆคลิปนะครับอาจจะเป็นสีบรอนซ์นะครับแต่คันนี้นะครับเราจะตัดเป็นเฉดสีสีแดงครับตัดแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับทำให้สวยงามลงตัวนะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับผมแล้วยางตัวนี้นะครับผมก็คือนะครับเราแนะนำลูกค้าลูกค้าอยากได้แบบดอกยางใหญ่ๆแต่ล้อ 18 นะครับเราก็เลยไปหานะครับผมมาได้นะครับ Monster AT2 นะครับตัว AT2 ตัวเนี้ยมันจะทำให้นะครับ พวกดอกยางเนี้ยโชว์ดอกนะครับผมให้ดอกมันใหญ่ขึ้นมันก็ทำให้รถ มีแบบเป็นออฟโรดกึ่งออฟโรดนะครับแต่ยังเป็นขอบ 18 นะครับแต่ถ้าเราเป็นขอบ 16 เนี่ยมันก็มีดอกยางใหญ่มันมีอยู่แล้วแต่เนี้ยด้วยคอนเซปต์ที่ลูกค้าให้มาอยากได้ขอบ 18 และอยากได้ดอกยางใหญ่นะครับผมเราก็เลยแนะนำนะครับเป็นของ Monster AT2 นะครับ ต่อมานะครับแต่คันนี้นะครับที่เราแต่งกันนะครับผมเรามีการยกนะครับมีการยกข้างหน้าขึ้นนะครับประมาณ 1-2 นิ้วนะครับยกเพื่ออะไรนะครับ ยกนะครับยกขึ้นนะครับ 1-2 นิ้วเพราะว่านะครับผมเพราะตัวรถนะครับมันจะต่ำลงนะครับหน้ารถมันจะต่ำลงแต่เรายกให้หน้ามันเชิดขึ้นนะครับผมให้มันมีมิติพอดีขึ้นนะครับคือเราใส่ใจนะครับในการแต่งนะครับก็คืออันไหนแต่งสวยหน้ามันต่ำลงยกให้มันพอดีกันให้มัน balance กันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ใส่อะแดปเตอร์นะครับยืดออกมานะครับผมก็คือ นะครับเราไม่ได้แต่งคือวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราเป็นคนผมอ่ะเป็นคนที่ไปหาวัสดุอุปกรณ์มาให้ลูกค้าเองนะครับผมก็คือไปที่ร้านไปเลือกดูนะครับของอะแดปเตอร์นะครับความหนาเท่าไรเป็นอะแดปเตอร์เหล็กไหมนะครับผมนะครับอันนี้ใส่ใจในรายละเอียดนะครับคันนี้นะครับ detail นะครับ ต่อมาที่ไฟนะครับตัว ครอบกระจกตัวนี้นะครับจะเป็นครอบกระจกที่มีไฟนะครับบางทีอาจจะเห็นน้องๆในทีมนะครับว่าทีมงานเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมไปรีวิวต่างจังหวัดไปส่งมอบลูกค้านะครับที่ต่างจังหวัดก็จะเห็นเป็นสไตล์นี้นะครับผมแต่งตามสไตล์คุณเลยแต่ว่านะครับมาคุยกันนะครับอยากได้แบบไหนก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือ เป็นไฟ ครอบกระจกนะครับมีลายเส้นนะครับแล้วจะมีไฟสีขาวนะครับเป็นไฟ daytime เข้าติดด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวติดตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับจะมีไฟส่องนะครับไฟสองเท้านะครับที่เห็นนะครับผมเห็นไหมครับจะมีไฟสองเท้ามาด้วยนะครับผมเพราะว่าของ XL Plus ตัวนี้นะครับปกติไฟจะอยู่ตรงแก้มข้างแต่เนี้ยเราย้ายไฟนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับผม ส่วนราวหลังคาต่างๆนะครับก็ติดตามหลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้แน่นหนานะครับผม มีคิ้วกันศาสตร์นะครับติดให้แล้วก็ชุดข้อพวกเบ้ามือจับอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับผมเพราะตัวนี้ก็เราก็เห็นรีวิวกันเยอะแล้วคือตัวนี้เป็นหน้าที่ของมันคือการลอยนะครับผมส่วนชายบันไดตัวนี้ก็มากับตัวรถเลยนะครับ ต่อมาขยับมานะครับชุด wide body ที่เราเห็นกันคือ wide body จะตีโป่งหน้าแล้วนะครับก็จะตีโป่งด้านหลังนะครับผมโป่งด้านหลังตัวนี้นะครับผมมากับคุมซุ้มล้อด้วยนะครับซุ้มล้อตัวนี้จะเป็น6นิ้วนะครับผมแล้วก็ตี wide body นะครับ ทำสีนะครับชัดเจนสวยงามนะครับผมทำสีเนียนกับตัวรถเลยนะครับมาที่ roll bar นะครับ roll bar ของ Hamer ตัวนี้ นะครับ roll bar Hamer ตัวนี้ เราส่วนใหญ่ที่เห็นติดคือยึดมาตรฐานเลยคือต้องใส่ Hamer แต่ว่าทุกร้านอยากใส่ Outlander หรือว่าจากรถคอร์สก็บอกได้นะครับแต่คันนี้นะครับติดของ Hamer ให้เลย Hamer ตัวนี้นะครับผมจะมีไฟนะครับจะเป็นไฟเบรกนะครับผมแล้วก็ไฟถอยติดด้วยนะครับผมก็คือตรงกลางเลยนะครับจะเป็นไฟดวงที่3นะครับผมเวลาเบรกนะครับจะเป็นสีแดงนะครับแต่เวลาถอยนะครับข้างๆนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์คำว่าเลน Raptor ตัวนี้ลูกค้าเลือกอยากได้แบบไม่เลอะมากนะครับแล้วแต่สไตล์ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมก็คือผมก็แนะนำว่าเป็น Raptor ดีกว่าไหมพี่เนี่ยนะครับผมแล้วก็เฉด พวกฟอนต์นะครับฟอนต์ตัวหนังสือแล้วก็เศษสีขาว เฉดสีนะครับสีขาวแต่สีดำนะครับเป็นของที่ของ Raptor เลยนะครับดูไม่ออกเลยนะครับผมส่วนไฟ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแต่งนะครับผมตัวนี้ครับจะเรียกเป็นทรงV2 นะครับผมไฟท้ายแต่งตัวนี้นะครับผมก็คือมันจะมีสีขาวนะครับ สีดำแล้วก็สีชานะครับตัวนี้คันนี้ที่ผมติดให้ก็คือเป็นสีชานะครับมันจะไม่ดำมากนะครับแต่มันเป็นสีชาแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีลายเส้น LED นะครับเป็นสีแดงนะครับให้สวยงามโดดเด่นนะครับกลางคืนน่ะเอาดูง่ายๆสีดำนะครับแต่สีแดงนะครับโดดเด่นนะครับผมแล้วไฟตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็อยู่ด้านบนนะครับผมที่เห็นกระพริบอยู่นี่นะครับส่วนตัวนี้ผมใส่ไฟถอยไว้นะครับเพื่อจะให้รู้ว่าไฟถอยมันติดตรงนี้นะครับผม มันติดด้านล่างนะครับไฟถอยสว่างนะครับผมมีโดดเด่นนะครับแล้วก็ Hamer นะครับ roll bar Hamer ตัวนี้นะครับผมเป็น Hamer ของแท้นะครับไฟของ Hamer ตัวนี้นะครับคนนี้ครับก็จะเป็นเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ Hamer นะครับไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับแล้วไฟถอยนะครับก็จะติดด้วยนะครับก็คือไฟนี่ติดทุกส่วนนะครับของตัวรถเลยนะครับห่วงลากจูงห่วงแดงนะครับผมก็มีมาให้เช่นเคยนะครับผมส่วนเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์4จุดที่เห็นเสียงดังตอนนี้อาจจะไม่ยินเสียงนะครับแต่เนี้ยมีเซ็นเซอร์นะครับเตือนด้วย นะครับด้วยระยะนะครับเตือนระยะนะครับเตือนเป็นเสียงนะครับผม ต่อมานะครับผม มาที่นะครับ ตัวครอบกระบะท้ายนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Ford FORD ตัวนี้เลือกได้นะครับจะเอาแบบสีดำล้วนก็ได้นะครับผมหรือนะครับจะเป็นสีบอลตัดก็ได้แต่คันนี้นะครับเป็น FORD ใหญ่นะครับสีบอลตัดนะครับตัวนี้นะครับเป็นครอบนะครับกระบะท้ายนะครับส่วนครอบกระบะท้ายตัวนี้นะครับผม คันนี้นะครับใส่โช้คเข้าไปด้วยนะครับก็คือใส่โช้คนะครับเป็นโช้คนะครับเพื่อผ่อนแรงนะครับผ่อนแรงนะครับมันจะไม่ดีดลงมานะครับเพราะของ Ford นะครับ ตัวถังรถทุกอย่างนะครับจะมีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักพอสมควรเพราะว่ามันแน่นหนานะครับ ต่อมาที่ roll bar กันชนก่อนต่อไปนะครับก็คือนะครับที่เห็นไฟนะครับเห็นไฟที่ไฟติดด้านหลังเนี้ยก็นี้คือไฟกล้อง นะครับผมตัวนี้จะไปเป็นไฟกล้องนะครับจะมีไฟ LED โชว์ด้วยนะครับมันจะสว่างนะครับยามค่ำคืนนะครับก็คือ detail ต่างๆที่เราแถมให้ลูกค้าคือมีมาตรฐานแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับผมรอบๆคันนะครับดูสวยงามนะครับผมด้วยเฉดสีนะครับสีดำแล้วก็สีแดงนะครับของ ไฟท้ายนะครับตัดกันนะครับแล้วล้อนะครับล้อยังเป็นสีล้อออกแดงออกบานเย็นด้วยนะครับผม นะครับ ก็คือคันนี้นะครับผมลูกค้านะครับซื้อสด นะครับซื้อสดแล้วก็จะมารับมอบรถแล้วนะครับ ก็คือเลยถือโอกาสมารีวิวก่อนนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับ Ford Ranger XL Plus นะครับคันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้แต่งแบบไหนนะครับอาจจะไม่ใช่ wide body หรือเรามีงบประมาณเท่าไหร่ให้มาคุยกันนะครับแล้วผมนะครับจะช่วยแนะนำนะครับในการ จัดไฟแนนซ์นะครับผมแล้วการแต่งรถคือการแต่งรถนี่ ลูกค้าหมดห่วงได้นะครับเพราะเรานะครับเป็นมืออาชีพนะครับในการแต่งรถนะครับแล้วก็มีการเสนอราคาที่เราขาย จริงนะครับผมถ้าอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องผมนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆนะครับคลิปที่น้องไปส่งมอบรถหรือไปกับน้องกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับมันเป็น wide body นะครับพี่ wide body ก็คือนะครับอาจจะมี step 2 step นะครับเปิดจังหวะหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งพี่ก็ดึงออกมานะครับเด็กปั๊มบางทีเขาอาจจะไม่รู้นะครับผมดึงออกมาก็เติมได้เลยนะครับผมแต่ว่าปุ๊บเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับถึงเวลาเราก็กดเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีตัวล็อกตัวนี้นะครับพี่ตัวแม่เหล็กดูดตัวนี้แต่ว่าถ้าเราขับ ใช้งานปกติเราล็อกประตูปกติมันก็จะล็อกฝาถังด้วยนะครับผมถ้าเราปลดล็อกที่ฝาประตูได้เลยนะครับส่วนด้านท้ายเดี๋ยวมาฝั่งนี้ล้อแม็กนะครับพี่ก็พี่สวยอยู่เนาะ <laughs> ก็คือสีแดงตัดให้มันมีเฉดสีนิดหนึ่งมันไม่ได้แดงจ๋าเลยอ่ะพี่ส่วนไฟตัวนี้พี่มันก็จะมีไฟเบรกถ้าวิ่งปกติเราเปิดไฟตัวนี้มันจะขึ้น พอขึ้นปุ๊บมันจะเข้ากับตัว รถสีดำด้วยพี่สีแดงตัดกับสีดำนะครับผมว่าเท่เลยแหละ Ford ก็เป็น FORD ขนาดใหญ่นะครับ ของแฮมเมอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูตรง ห้องเครื่องบ้างเพราะยังไม่ได้เปิดห้องเครื่องให้พี่ดูนะครับผม เวลาเปิดนะครับเปิดนะครับผมเรายกขึ้นเขยอะหน่อยหนึ่งนะครับผมพี่แล้วก็ดันนะครับผม ยกขึ้นแล้วเป็นโช้คนะครับก็คือเรายกแล้วก็ดันนี้นะครับเอามือดันนี้ได้นะครับของ Ford จะเป็นโช้คทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็หม้อน้ำนะครับจะเป็นหม้อน้ำแบบระบบปิดนะครับระบบปิดคือว่าปกติรถเก่าๆมันจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมพี่เติมน้ำมันเติมน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าเติมน้ำหม้อน้ำตรงนี้แต่ทีเนี้ยเราสังเกตตรงนี้ได้เราเติมน้ำยาหล่อเย็นตรงนี้พี่เข้าศูนย์ทุก 15,000 โลทุก1 ปีเนี่ยถ้าตัวนี้มันไม่ลดก็เดี๋ยวช่างเขาจะเติมให้ลดนิดหน่อยเขาเติมให้แต่ว่าถ้าหม้อน้ำแตกหม้อน้ำรั่วปุ๊บตัวนี้มันก็จะหายไปสังเกตง่ายๆนะครับผมแต่พี่จะต้องดูแลรักษาก็คือตัว น้ำปัดน้ำฝนนะครับผมที่ฉีดกระจก นะครับก็คือตรงนี้นะครับเติมบ่อยๆนะพี่ที่เราดูแลทุกอย่างส่วนของ Ford นะครับที่ ลุยน้ำได้ 80 เซนนะครับก็คือไดสตาร์ทเนี่ยขึ้นมาข้างบนมันลุยน้ำได้จริงมันไม่ได้ดันน้ำถ้าบางรุ่นบางยี่ห้อบางค่ายนะเขาดันน้ำก็คือถ้าจอดไม่ได้คือดันน้ำแต่เนี่ยมันลุยน้ำได้เพราะว่าเอาไดสตาร์ทนะขึ้นมาข้างบนนะครับผมมันก็เลยเวลาเครื่องดับอะไรสตาร์ทเครื่องได้ก็ 80 เซนก็ประมาณนี้แล้วพี่ยกสูงด้วยนะครับยังไงก็เกินนะครับน้ำมันเครื่องนะครับผมก็สามารถดูเกจตรงนี้ได้นะครับส่วนน้ำมันเบรกนะครับมีตรงนี้หม้อพักเบรกพี่เห็นไหมหม้อพักเบรกคือจะขนาดใหญ่เวลาเบรกมันมั่นใจของ Ford นะครับผม พวกแบตเตอรี่ก็กึ่งนะครับกึ่งแห้งนะครับผมแล้วก็พวกฟิวพวกไฟเนี่ยจะอยู่เนี้ยนะครับผมแล้วก็ของอันเนี้ย มันจะวางอยู่หลังคานนะครับหม้อน้ำจะวางอยู่หลังคานเพราะว่าถ้ารถชนมีอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งมันจะไม่ถึงหม้อน้ำหม้อน้ำจะไม่แตกถ้าแตกปุ๊บมันยาวไงพี่ใช่ไหมนะครับการซ่อมการบำรุงมันยาวนะครับผม นั่นแหละพี่ โอเค